ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel ครับผมในคลิป
ไทย แลนด์ ครับ
Battle วันนี้จะเป็นการ Battle ระหว่าง Dimension Police เป็นสาย
เมทัลโมเลส เบรก ไลท์
Break Ride ผสมกับ
เมทัลบอก
น่ะโอเคแล้วก็เป็นอันนี้เป็น Royal Paladin สาย Thing Saver Dragon นะครับผมก็
เอ็กเซเบอร์ ครับ
เริ่มเลยมา
ครับ
จั่วก่อนเราสับกองอะไรก็เรียบร้อยแล้ว
สอง
3 4 5เปลี่ยน1เปลี่ยน2ครับ
สาม หนึ่งสองสามใบ
โอเค ก็ Dimension เป็น โอ้โห ถ้าเป็นพริกแกงเนี่ย
ครับ
คือครบเครื่องอ่ะ เครื่องแน่นอ่ะ พูดได้คำเดียวเลยอ่ะจริงๆมันคือพริกแกงดีๆนี่เอง
แต่ต้องมาแบบมาเต็มหน่อยนะ
ใช่มันต้องมีเครื่องแกงที่ครบครันอ่ะ มีกุ้งตัวใหญ่ๆนะ แซ่บ เอาเป็นว่าเปรียบเทียบเป็นอาหารก็ประมาณนั้นเลยแล้วกัน
ต้มยำกุ้งไอเดียว
ปลาเป่ายิงฉุบเริ่มเลย
ยังฉุบ ครับเขาเทิร์นจัว
Dimension
ไลท์แล้วผ่าน
จบเทิร์นแล้วเราก็ต่อครับผมเอามาคอไปครับผม12,000
12,000
ใช่ ขอ11,000 หนึ่งได้
เข้าเลยเข้าเลย
ไม่มีอะไรครับผม crossbow จบเทิร์น
ครับเขาเทิร์นจัว ไลท์
อ่ะฮะมาแล้ว
เอาไลท์ก่อนเลย แล้วก็
skill
เราจะบัสหนึ่ง
หนึ่ง
เปิด 5ใบ
ยัสโซสับเด็กเล่น
ไม่สิ โอเค เอาคนนี้ขึ้นมือ
โอ้ยังดียังมีคู่เจียนขึ้น
Sin Buster นะครับ
เป็นสายที่รวมกันแล้ว ไม่อยากเจอแม่งเลย
ครับ
เก่งชิบหาย
อ่ะ 9,000
9,000
นอนเนาะ
ใจหนึ่งครับ
ได้หนึ่งเนาะเช็คชี้พลัง
เจ็บ
ผ่านเลยครับ
5,000 คีครับผม stand and draw ride call โอเค 12,000 van ครับ
12,000 van 9,000
14,000 van ครับ
14,000 vanguard 10,000
ได้หนึ่ง
ได้หนึ่ง
เข้าคีครับนี่คีมาคีกลับไม่โกง
หนึ่ง ชี้พลัง van
จบเห็นว่าเหมือนกันเลย
stand draw
มาจัดมา
ride
มาแล้วบวก 5,000 ด้วย
ride
คอ
คอ
จะไหลอย่างเดียวเลย
โอเคครับ 16,000 vanguard ครับ
16,000 Vanguard ขอเป็นพระเอกไม่ใช่ขอเป็น PG ครับผม
PG เนาะ First check Second check
อุ้ยมาแล้ว
ไม่มีอะไรตีข้าง 11,000
ตาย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 
ผ่านครับ
stand ครับผม and draw
ครับ
ride ครับผมวิงเกิล call crossbow ครับผม
ครับ
skill Legion ครับผม
ครับ
ผมขอหาทีเดียวนะครับ
ครับ
ตัวนี้เข้าไปด้วยเพื่อหา Blast Blade แล้วก็ counter blast ของตัวนี้ด้วยโอเค ก็ step step ตึกเปาะตึกตึกเปาะตึกตึกเปาะตึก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 ไม่ใช่
ไม่ใช่
อ่ะมีหมาตัวหนึ่ง แล้วก็มี Blast Blade อีกตัวหนึ่ง Buster Blade โอเคแล้วก็จะมี เกรด2อีกหนึ่งตัวโผล่มาโอเค นี่มาแล้วตึกเปาะตึกตึกเปาะตึกตึกเปาะตึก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 
เต็มสนามครับ เต็มสนามนะครับตอนนี้
โอเคสลับตำแหน่งครับผม ชึบ
เรียกได้ว่าเต็ม
12,000จบดี vanguard เลย3 dam นะอย่างนี้ลุยก่อนเลย
จริงเหรอมีแวนเหรอ
อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย เอาไงเอาไง
หมื่น
โอเคโอเค28 vanguard ครับ
เอากาด
เช็ค1เช็ค2ขี้พลังข้างครับผม
First check Second check
skill ครับผมเอามือ1ใบยัด จั่ว แล้วก็หงาย dam ครับผม 14,000ตี van ครับผมก็อีก5,000ฐานมือก่อนฐานมือก่อนเดี๋ยวใช้รอเร็วได้
5,000
โอเคจบ turn ครับผม มาแล้วส้นตีนมาแล้ว
อ่ะ Stand and draw
ท่าใหญ่ ใหญ่ไหมดูก่อน
break ride
อ่ะ skill ความหนึ่งครับผม บวกหมื่นบวกคีห้ามการ์ด
counter blast หนึ่ง break ride นะครับ
ห้ามเตะการ์ด
ไปการ์ด
เช็ค3เตะการ์ดครับผมมีอะไรอีกมา ไอ้ตรงนั้นลงต้อง counter blast เลยนะไอ้ตัวนั้นลงต้อง counter blast เลย ไม่ลงเขาลงช่องเรกาดใช่ไหม
อะไรนะ ต้อง regen ก่อน
ต้อง regen ก่อนอ่ะอย่างนั้นไป
อ่ะ
regen ก่อน ย้ายตำแหน่งโอเคบา regen ครับผม
อันนี้ถือว่ากลับเข้ากองเนาะแล้วก็ search ออกมา
อันนี้น่าจะรู้กันอยู่แล้วสำหรับน้องๆที่
อ่ะ
นี่นะครับผม โอเคก็
ครับ
ประมาณนี้ แล้วก็มีอะไรอีกมาจัดมา เขาก่อน
counter blast หนึ่ง
van ได้รับเทคครับผมก็ตีฮิตจั่วหนึ่งหงาย dam หนึ่ง
ครับ
รอเร็วลงครับผมมีอีกตัวไหม
อ่ะมี
แน่นเลย
โอเค อันนี้ van ก็พลังเป็น30,000
30,000ครับผม
เกรดหนึ่งห้ามกัน อ่ะ สองคริ แต่การ์ดได้ด้วย
เอาสกูเครียด เอาสกูเครียด มันฮิตมันจั่วสองหงาย dam หนึ่งเนี่ย
อ่ะ ฮิตจั่วสองไงหนึ่งเลยนะครับ เทคล่าง
ไม่การดไม่การดไม่การด
ไม่การ์ดนะ
ไม่การด
First check Second check
อุ้ยฮิวได้ฮิวได้
พลัง van heal หนึ่งใบ
ฮิวได้ก่อน โอเค
เลือกฮิวอ่ะเลือกใบก่อนอ่ะเอาใบนี้
เลือกฮิวกันโอเค damage check ครับผม1 Printed Wall 2 5,000 van ครับผม
ครับ อันนี้โจมตีฮิตนะครับ
จั่วหนึ่ง
เทคแวนนะฮะ
ตีถึง20,000จั่ว1ใบก่อนครับเอาจั่ว1ใบก่อนแล้วก็เทคตัวล่างครับผม
ใช่ จั่วหนึ่งใบก่อน เทคตัวนี้นะครับ
นี้ก็บอกให้เมื่อโยนเทคให้เมื่อโจมตีฮิตจั่วการ์ด1ใบใช่ไหม
ครับ ใช่เมื่อแวนในสภาพ จั่วหนึ่งใบจั่วหนึ่งใบก่อน
ลีเจียน โอเค
แล้วถ้าแวนในสภาพ Legion หงาย damage หนึ่งใบ
โอเค แม่งมาครบอะ skill ต่อเนื่องอันนี้บวกไป
skill
5,000 เนาะได้หนึ่ง
ครับผม
draw trigger
เลส
rest 4ตัวจากรอเร็วครับผม stand ใหม่
แล้วก็ตี
เท่าไหร่
35,000
35,000เมื่อกี้ได้1 trig เนาะ
ได้หนึ่ง trig ครับ
35,000
35,000 สองคิเกรดหนึ่งเกรดหนึ่งขึ้นไปห้าม
เครียดเลย
call ลงมากาด
3 3 3 6 อันนี้1ได้แล้ว
36 เสพได้นะครับเสพได้นะครับ
36 36 36อันนี้41 41เท่าไหร่วะ41อ่ะ45
45
ไอ้46 46 46โอเคมา
ก็
นะเตะดูก่อนแล้วกันค่อยว่ากัน เฮ้ยไม่โดน
เฮ้ย
อุ้ยรอด
รอด
โอเค
ผ่านครับ
รอดท่าใหญ่คือหลบตีนได้แล้วโว้ย
ถ้าใหญ่แต่ต้องนิ่ง
หลบตีนได้แล้วโว้ย ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป เอางี้กัน 9,000 ข้างใจบาปตีรถได้ตายเลย เอาแวน28ครับ
คนอะไรตีรถ
กลัวซะที่ไหนล่ะกากกลัวที่ไหน
กี่
โอเคเช็ค1เช็ค2ไม่มีอะไรเลย 16,000แวนครับ
จากหมื่น
จบครับผม หลบตีนได้รอบหนึ่งรอบสองหลบ
stand
ตีนไอ้ยังหลบได้อยู่ดิพีจีกะได้ตีไม่ถึง30,000ต้องได้2
and draw
trig อะ
แปะไว้ก่อน
แต่ไว้ก่อนแต่ไว้ก่อน
แปะไว้ก่อน อันนี้ก็อยู่ในสภาพ Legion ก็ยังตี20,000ได้อยู่เนาะ
ใช่แต่ว่ามันได้แค่จั่วไงมันจะไม่ใจนี่ไม่ได้
ใช่ ต้องตีฮิตถึงจะได้จั่ว
จี hit van ปะ เทคบอกว่าโจมตี hit vanguard ปะ
ตีฮิตสำเร็จเฉยๆครับ
อุ้ยไอ้หน้ามืด
ตีสำเร็จ
มันตีข้างแน่นอนอะดูทรง
ตีข้าง
มัน
ตีข้างตีข้าง
ไปเถอะ ไปเถอะ
ตี โอกาสเนาะ First check พลัง van
นะเมากาวอีกแล้ว
heal
เทคเมากาว
Second check พลัง van จั่ว
เอาละมันเริ่มกะห้ามหนึ่งกาอีกแล้ว
rest สี่ตัว van stand ครับ ตอนนี้พลัง vanguard เป็น30,000
โอเค
ก็ได้เทคเกรดหนึ่งขึ้นไปห้าม call ลงมา call จากมือลงมากาด
เอ้ยคิดจั่วยังเมื่อกี้
จั่วด้วยจั่วด้วยเมื่อกี้
จั่วยัง โอเค
skill hit นะครับจั่วหนึ่ง
โอเค
อันนี้ก็ตี van ครับ 30,000
เมากะ ข้างหลังอะไม่บูทเหรอ จะจอดรถไว้อย่างนั้นเหรอ
เอออ่ะ 37,000
เทคเมากาวไปแล้วเข้ามาเลย
ฮะเข้าเลยเหรอ
เข้าเลย
First check
ชี้ตาย
Second check รอด
บาสไปแล้ว
สี่ save ไปหนึ่งตัวแล้วครับผม
stand draw ไม่เป็นไรลูกเป็นลูกก็ได้ อะ
ไหนไหนไหน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรามีตัวเลือกเรามีตัวเล่น โอเคโอเคโอเคอะ ซิกเมทครับผม
ครับผม
ไม่ได้มีอะไรดีกว่าเดิมเท่าไหร่เลย ซิกแล้วก็
วนไปครับวนไป
คอเกรด2เกรด2เป็นตัวนี้โอเค จุดเทียนเวียนวน ฮะ
ฮะ
สิงเซฟไม่มาสรุปแล้วเล่นสิงเซฟเล่นวิงเก่าวะเนี่ยเด็ก
วิ่งกัน
จ้า
ไม่ใช่ซิงเซฟเชื่อผมดิ
จ้าจ้าจ้า28
28ตี van เนาะ
ใช่
เอฟเฟกต์การ์ดเลย
โอเคโอเค
ทิ้ง
เช็ค ข้างนี้ตัวหนึ่ง
ครับ
ไม่มีอะไร
โอเค
แล้วก็14ครับผมแมน ขอ5,000 5,000
14 intercept
19,000แวนครับผม คือปล่อยแล้วสิ่งเทพฉัน
19 หมื่น
โอเคจบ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  ให้เทคเมาเกา ให้หุ่นยนต์เมาเกา
stand and draw
ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วแหละมันก็ลงไปตัวหนึ่ง <laughs> ก็ตีอยู่แค่นี้แหละ แม่ก็เจียนใหม่มีอยู่แค่นี้สองอย่าง
อ่ะเจียนใหม่
นะว่าแล้ว <laughs> ว่าแล้ว โอเคมา ไอ
หนึ่ง
เทคเมาเกา
สอง สามสี่
เทคเมากาวใหม่แล้ว
มาดูคู่อ่ะ
หมดหมดหมดอ้าวว้าวเจียนแป๊กเหรอเจียนแป๊กเหรอ
ต้องอย่างนี้ต้อง ไม่แปลกไม่แปลก
จริงๆถ้าสมมติเป็นการแข่งอะครับก็ถ้าเขาไม่นับอย่างนี้เขาเจียนไปแล้วก็แป๊กเลยนะ ถือเป็นการแป๊กไปเลย
ใช่ใช่
อันนี้คืออัดคลิปให้ดูก่อนก็
นี่นะครับ
ยังไม่ได้อะไรมาโอเคตีใบเอาออกมาสิ
สี่ใบ
<laughs> นี่ก็ไม่เอาขาออกทุกทีเลย
ลืม ไม่ไงก็ทำเป็น step step ไง
โอโอเคโอเค ต้องลอยกลับเข้ากองก่อนเนาะ
เราลืมแปะไม่เป็นไร
มาแน่
ไม่ใช่ปัญหา
นี่ไงรีเจียนพอดี
ใช่
มันบอกว่าไงนะ
มันต้องคือเราต้องอยู่ในช่องเรียนแล้วเห็น Legion ครับ
อ๋อไม่เห็น
เมื่อกี้ไม่เห็น
โอเคอันนี้ก็ไม่เห็น
ผิด step ผิด step
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเราก็ตีไป
ดีกับเรา
27,000
เฮ้ยการ์ดได้ PG
แต่ได้แต่เราฮิตจั่วแค่นั้นเอง
ไม่ฮิตไงเราไม่ฮิต
เราไม่ฮิตหรอ
PG
ดีเนาะ
ได้
first check second check
โอ้ยเตะการ์ดได้แน่นอน
ข้าง
ตาย
ตี van ครับ
เท่าไหร่ครับผม
15,000
16,000 15,000 16,000 15,000 16,000อ่ะขึ้น
ผ่านเลย
สแตนครับผม จอ
ครับ
ร้อนทีเดียวเชียว skill ครับผม counter blast หนึ่ง
ครับ
ปิดหน้าสิ่งเซฟยิงครับผมเกรด 2เลยคือมากกว่า
ยิงคนนี้เนาะ
ข้อ โอเค12 vanguard ครับผม
12 Vanguard อ่ะ
โอเค28,000 vanguard ครับผม
28 no guard ครับ
ใช่ เช็ค ขี้พลังข้างครับผมขี้อีกไหมขี้พลังข้างครับผมตายไป
ที่ van พลังข้างเนาะ
ใช่ 3 dam
1 ฮิวพลัง van
มึงเงียบเงียบไปเงียบเงียบไป
ฮิวไม่ได้ ชี้พลัง van
เงียบเงียบไปไม่ได้หิวตาย
ตาย
<laughs> ก็จบแล้วครับ
อยู่ดีก็ตาย
การต่อสู้ระหว่าง Dimension นะครับสาย break ride ผสมเมทัลบอก
ครับ
กับ Royal Paladin สายวิ่งเก่า <laughs> Thing Saver อยู่ใน drop โอเคเป็น Thing Saver แหละแต่ว่าไม่ขึ้นเลยก็โมตายแบบโมหน่อยเนาะ ไปงัดเขาซะ3
ครับ
dam ล่วงเลย โอเคครับผมก็ประมาณนี้แหละก็ถามว่าเก่งไหมเก่งนะเนี่ยท่าใหญ่แม่งโคตรน่ากลัวเลย
ประมาณนี้
ทำได้ทุกอย่างที่โลกนี้มีอ่ะ
โอ้โห
retire ได้เตะการ์ดได้ห้ามการ์ดได้มีคี
อ่ะ หงายแดมจั่ว
ลุกได้หงาย dam ได้เอาอะไรอีกจัวอีกฮิตจัว
ครบแล้วพอแล้ว
พอแล้วแค่นี้ก็เก่งแล้ว ระวังไว้เถอะมึง <laughs> ก็เป็นเลยอย่างที่เห็นกันนี่ Royal Paladin จริงๆเสียเปรียบเยอะเลยแหละเมื่อกี้แต่ว่าที่
อ่าฮะ
ชนะได้เพราะว่าโมจริงจังเลยคลิปนี้ เป็นนี่มันขึ้นอยู่กับดวงอ่ะการเล่นการ์ดเนาะ
ใช่ครับ
ก็อย่าไปซีเรียสมันครับผมก็ขำๆกันไปตามสไตล์
จริงๆยังไม่เคยลองเล่นด้วยแหละ เลยงงๆกับ step นิดนึง
ใช่ก็อาจจะมีบ้วงมั่วบ้างอะไรบ้างก็ขออภัยไว้ณที่นู้นณที่นี้โอเคครับผม
ครับผม นาทีนี้
โอเควันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามถ้าชอบกดไลค์ติดตามกด Subscribe นะผมแล้วฝากเพจเราด้วยทั้งสองเพจ Vanguard Fight Thailand TRAP Channel
ครับ
แล้วก็ช่องของเราคือ TRAP Channel นะครับผมก็
ติดตามได้ใน YouTube
แชร์ติดตามได้ใน YouTube แชร์คลิปเราถ้าชอบนะครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีของเรามาโดยตลอดคือร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น 5ครับผมผู้สนับสนุน
ครับ
เพจเราและช่องเราอย่างเป็นทางการวันนี้เจอไปแล้วผมเจอกันใหม่ในคลิป Battle ครั้งต่อไปจะมีอะไรฮากว่านี้ไหม <laughs> โอเคครับผมเจอกันครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ